Dad. Uh-oh.
โอ้ เจอต้นไม้เปลี่ยนสีแล้วจ้า นี่เป็นสีเหลืองแล้วจ้า สีเหลืองอ่อนๆ ตอนนี้มันเพิ่งจะเริ่มเปลี่ยนนะคะ มันก็เลยออกเป็นสีอ่อนๆ ถ้าเป็นอาทิตย์หน้าหรือไม่ก็อีกประมาณ 2 อาทิตย์จะเหลืองอร่ามเหมือนทองเลยจ้า อันนี้กำลังเปลี่ยนสีนิดๆ เปลี่ยนอ่อนๆ จ้า เบิ่งงามๆ เนาะจ้าพี่น้อง ป๊าด ท้องฟ้าสีฟ้าคราม แล้วก็ต้นไม้เปลี่ยนสี ข้างล่างก็เป็นลำน้ำ โอ้ย บรรยากาศ
Luftgarten.
สวีทสวีท